สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะ คุณลูกค้า อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ แปดสิบเจ็ด แล้วนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูทั้งรถกระบะและรถครอบครัวนะคะ โซนนี้นะคะจะเป็นทั้งรถกระบะและรถครอบครัวที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถช่วงสงกรานต์นี้นะคะ อี พี นี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนนะคะ แจ้งป้ายทะเบียนพิงมาสอบถามรายละเอียดโทรหาพิงได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดรถคันนี้แต่ละคันกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ สีดำสุดหล่อคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ คุณลูกค้าเป็น Toyota Fortuner นะคะ สองจุดสี่ นะคะ คุณลูกค้า สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้นะคะ ห้าหกสี่เจ็ด นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านหกหมื่น บาทนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีดำปีใหม่เลขไมล์น้อยๆไปใช้งานนะคะ มาดูอีกคันหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Isuzu Mu X สีบรอนซ์เงินนะคะ ได้เป็นทะเบียน สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ปีใหม่ด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่เป็นสาวก Mu X ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ Isuzu Mu X เครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะท่านใดที่อยากออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์นะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็น Toyota Fortuner นะคะ สองจุดสี่ วี นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นทะเบียนนี้นะคะ เจ็ดหกสี่หนึ่ง นะคะ ลูกค้าแจ้งป้ายทะเบียนพิงมานะคะ พิงส่งรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ เบอร์พิงปักหมุดไว้ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือลูกค้าอยากได้แบรนด์รองนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ชุดแต่งรอบคัน สเกิร์ตรอบคัน แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Mitsubishi Pajero สองจุดสี่ จี ที Premium ขับสองนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีดำสุดหล่อเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์เช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดศูนย์เก้าแปด นะคะ คุณลูกค้าสีดำปาเจโร่ของเราเข้ามาแล้วนะคะ คุณลูกค้า มีปาเจโร่อยู่ประมาณสองคันนะคะคุณลูกค้ามีสีขาวแล้วก็สีดำนะคะเดี๋ยวพิงพาคุณลูกค้าไปดูอีกสีขาวมันอยู่ด้านหลังนะคะดูคันนี้เลยนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะคุณลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะเป็นปีใหม่เลขไมล์น้อยๆนะคะคุณลูกค้าสีดำนะคะปีใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะเป็น Isuzu Mu X นะคะ สามจุดศูนย์ นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะคุณลูกค้าปีใหม่เลขไมล์น้อย ปีใหม่เลขไมล์น้อยๆเลยนะคะคุณลูกค้าได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ ห้าห้าหกสี่ นะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวพี่จะพาคุณลูกค้าไปดูเลยว่าสีดำปีใหม่เลขไมล์น้อยๆคันนี้แนะนำเลยแนะนำเลยนะบอกเลยว่าถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะคะคุณลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ Isuzu Mu X ปีใหม่คันนี้ นะคะพิงบอกเลยว่าเขาเพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งเปิดตัวเลยคันนี้นะ ชุดแต่งรอบคันนะคะติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจ Isuzu Mu X เครื่อง สามพัน นะคะคุณลูกค้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะย้ำอีกทีปีใหม่นะคะทะเบียนนี้เลยนะคะห้าห้าหกสี่นะคะแจ้งพิงมาได้เลยนะคะอ่ะเรามาดูคันต่อไปเลยนะคะมาดูกระบะติดแคลิบอย กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นสี่ประตูมาให้นะคะคุณลูกค้าสี่คูณสี่ด้วยนะคะลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถกระบะรถทำมาหากินค้าขายนี่เลยนะคะคันนี้ก็น่าสนใจนะคะ Toyota Revo สองจุดแปด นะคะคุณลูกค้า สองจุดแปด จี ขับสี่นะคะปี สองพันสิบแปด นะคะเพชรยนต์นะคะตั้งขายอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะคุณลูกค้าสีขาว นะคะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะหกสองหกหกนะคะเลขทะเบียนสวยด้วยนะคะคุณลูกค้าสี่ประตูสี่คูณสี่ สี่คูณสี่มาพร้อมกับเคลลี่บอยนะคะหรืออีกหนึ่งคันนะคะ Toyota Fortuner นะคะ สองจุดห้า จี นะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะได้เป็นทะเบียนเลขสามตัวนี้เลยนะคะสี่เจ็ดหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะคุณลูกค้าเพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา หกแสนสองหมื่น บาทนะคะคุณลูกค้าผ่อนถูกๆเลยนะคะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่ง นะคะคุณลูกค้า คันตั้งแต่คันแรกจนถึงคันนี้พิงบอกเลยว่าออกรถศูนย์บาทนะคะออกรถฟรีดาวน์กับบริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะสอบถามรายละเอียดกันมาได้นะคะมาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าสี่ประตูยกสูงนะคะคุณลูกค้า Toyota Revo Prerunner สองจุดสี่ อี นะคะปี สองพัน สิบหก นะคะสำหรับคันนี้นะ ปีอ๋อไม่ใช่ ขอโทษค่ะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คุณลูกค้าปี สิบแปด ได้ สี่ ประตูนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นโฉมหน้าหล่อมาให้ด้วยสีบรอนซ์เงินด้วย ซี สี่ ทะเบียนนี้เลยนะคะ สี่สี่ เก้าแปด นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ บอกเลยว่า สี่ ประตูยกสูงเพิ่งเข้ามาใหม่ มีการเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปี สองพันสิบแปด ย้ำอีกทีนะคะสำหรับคันนี้ขายอยู่ที่ราคา หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ โตต้า รีโว สองจุดสี่ อี นะคะ สี่ ประตูยกสูง Prerunner ด้วยนะคะอ่ะมาดูคันต่อไปสำหรับคันนี้นะ บอกเลยว่า โตต้าวีโก้นะคะ สี่ ประตูนะคะ Prerunner ยกสูง สี่ ประตูทะเบียนนี้เลยนะคะ หกศูนย์หกสี่ นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ เปิดโกดังให้กับคุณลูกค้าได้ดูรถกระบะสี่ประตูคันนี้เลยนะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นโตต้ารีโว สองจุดแปด จี นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะสำหรับคันนี้นะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นกระบะแคปยกสูงมาให้นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ ห้าแปดหกสี่ นะคะสำหรับคันนี้นะ กระบะแคปนะคะ ยกสูงมาให้สีขาวสวยๆเลย บอกเลยว่าคันนี้ยังไม่ติดจองนะ ลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถทำมาหากินค้าขาย แนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ บอกเลยว่าแบบหายากมากสีขาวราคาถูกๆ ราคาไม่ถึง ห้าแสน คันนี้เลยนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นนิสสันนาวาร่า สองจุดสี่ อี สองจุดห้า อี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ปีใหม่นะคะ ได้เป็นทะเบียนสวยๆนี่เลย หนึ่งสองสี่ห้า นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ คุณลูกค้า รุ่นนี้นะนิสสันนาวาร่านะคะ กระบะแคป มาให้นะคะ บอกเลยว่าบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นโตต้าวีโก้นะคะสำหรับวีโก้คันนี้นะคะล้อแม็กแต่งซิ่งสวยๆมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะ กระบะแคปเปิดข้างมาพร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้าไปรถปี สองพันสิบสาม นะคะ คุณลูกค้าบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้กระบะแคปเปิดข้างรุ่นวีโก้ผ่อนถูกๆ แนะนำไปคันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นทะเบียน สองห้าสองเก้า นะคะ สวยๆ กันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าโตต้าวีโก้นะคะ กระบะแคป นะคะ ยกสูงมาให้นะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่า คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus สี่ปัดอ๋อคันนี้ได้เป็นแคปยกสูงมาให้ ได้เป็นโฉมหน้าหล่อด้วยนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ สี่สี่แปดเจ็ด นะคะโฉมหน้าหล่อมาให้นะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้สีขาวนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสี่ประตูยกสูงมาเช่นเดียวกันนะคะ ล้อแม็กเดิมๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เป็น Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบแปด นะคะ คุณลูกค้า เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้า สี่ประตูยกสูงปีใหม่เลขไมล์น้อย นะคะ มา มาดูคันสุดท้ายกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็น Isuzu นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ อ่ะ เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z นะคะ ปีสองอ่ะขอโทษค่ะ เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า S นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ได้เป็นกระบะแคปตัวเตี้ยมาให้นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะสี่หกหนึ่งศูนย์ นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาทกับบริษัทเพชรยนต์นะคะ อี พี นี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ พิงเปิดคลังให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยว่ารถกระบะของบริษัทเพชรยนต์นะคะ มีให้เลือกเยอะมากนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนนะคะ อยากให้เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะเรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ค่ะท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องใหม่ของพิงด้วยนะคะ และ อี พี ต่อไปพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ